เอานะบางทีดวงเรามันไม่ถูกเป็นพันเป็นอะไรถูกสิบบาทสิบกีบยี่สิบกีบ
อืม เขียนตัวเดียวเลย
เขียนตัวเดียวเขาเขียนให้
เออ แปลกเนาะ
นะชอบไม่ชอบก็ดูเอานะ
อันนั้นเลขทะเบียนนะที่ว่ากันตั้งแต่ต้นนะ
นี่นะผมจะฝันแค่นี้แหละก็ฝันที่คืนแรกฝันอะไรนะ
ใส่ข้อมือ
ฝันมี ข้อมือทองเส้นหนึ่ง
ใช่
นี่เราเอ๊ะมันจะไปออกเรื่อเลขวันนี้เลขอะไรหนึ่งห้าแปดเนี่ยแล้วก็มานั่งคิด ก็อยู่ในนี้มีเห็นไหมนี่
เออ
หนึ่งห้าแปด
เออ ก็เป็นไปได้
นี่ก็เลยเออมันน่าจะเชื่อได้อยู่ประมาณหนึ่ง แสดง ลูกหินอยู่กับมือเรามาตีเนาะลูกหนึ่งแล้วก็มือคนยก
ครับ
คนอยู่ข้างหลังแปดคนก็ที่ที่เราตีป่าก็แปดด้วยก็
อืม
มีเขาว่าเป็นไปได้อยู่แต่ว่าเราก็ไม่ให้เชื่อเต็มที่หรอก
อืม
ชอบก็จัดไม่ชอบ
อืม
แปดสองห้าเก็บเออได้ได้แปดสองห้าเจ็ดสองห้านี่ ได้ได้ เห็นหนอนก็ต้องมีหนึ่งจ้ะ หนึ่งห้าหรือเปล่า <laughs> หรือจะออกแปดหนึ่งห้าหรือเปล่า หรือ เมื่อกี้ฟังอะไรนะ แปด
หนึ่ง หนึ่งห้าแปด
เออหนึ่งห้าแปดบางทีมันก็ไม่ออกตรงมันพลิกกลับเป็น แปดห้าหนึ่งก็ได้แบบนี้
อืม
นะถือว่าอยู่ในอาจารย์แม่เราอยู่นะ
อืม
ก็นี่คือฝันนะอย่าไปเชื่อมาก
หรือใครชอบก็จัดนะ ไม่ได้ว่ากัน
ที่แต่ผมก็ไม่ค่อยฝันเท่าไหร่นะแล้วก็พูดให้ฟังเฉยๆ ให้เก็บเอาไปคิด รูดรูดอีกตัวหนึ่งแต่เราไม่รู้อยู่ตำแหน่งไหน
อ๋อ
หรือจะเอา
ชอบคู่บน
ชอบสามกับศูนย์แล้วก็จะตบแปดตบเจ็ดอะไรแล้วแต่
ครับ
สามเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ดสามแปดศูนย์แปดสามศูนย์อะไรก็ว่าไปแบบนี้ได้
อ่า
ชอบคู่นี้หกศูนย์ก็ชอบเหมือนกัน
อืม
ใส่ห้าหกศูนย์แปดหกศูนย์อะไรก็ว่าไป นี่เนี่ยมันชอบคู่ศูนย์ แต่ว่า มันชอบศูนย์นะชอบศูนย์มาอีกคิดว่าศูนย์มานะ ไม่รู้สามคู่มีหวังอยู่ถ้าตัวเก่ามาเพราะว่าถ้าจะอธิบายสไตล์มัน ผมว่าตัวเก่ามีเปอร์เซ็นต์ตามตามสไตล์ตัวเก่ามาสองตัวนะ
อ่า
แต่ถ้าเขาไม่มาเนี่ยเราต้องแก้โจทย์ไปทางไหนแบบนี้นะปัญหาคือตัวนั้นละ นี่นี่แหละผมนั่งคิดแล้วคิดอีกอยู่ พยายามดูว่าเออหวยเขาออกแบบนี้เขาจะไปอยู่ตรงไหนแบบนี้
อืม
กราบซ้ายกราบขวาหรือตรงไหนแบบนี้บางทีมันก็ไม่ได้ออกไกลนะ ถ้าจะชี้ให้ดูมันก็ดีหรือเปล่าไม่ใช่บันไดเนาะเป็นห้าสตาร์อ่ะ ห้างวดและเป็นขีดเส้นขีดเส้นนะนะ
อืม
ทีนี้เอาสังเกตง่ายๆเพราะผมดูข้อมูลแล้วหวยมีโอกาสที่จะมาตัวเก่า อย่างน้อย อย่างน้อยหนึ่งตัวหรือสองตัวแบบนี้ ทีนี้เรามาดูทางหวยที่เขาออกอ่ะ เราสังเกตแบบ ผมนั่งนั่งดูมาหลายนะแล้วมางวดนี้ผมก็ค่อนข้างว่าโอเคประมาณหนึ่ง แต่ เนี่ยให้ดูแบบตื้นๆเอาง่ายๆดีกว่าเอาแบบนี้เอาเอาแบบนี้เอาง่ายๆเอา ว่าจะไม่บอกแนวคิดก็บอกกันได้ นี่นะ สังเกตดูหัวนี่จะเป็น อยู่แค่นี้เนาะ จะเป็นอันดับสอง นี่ขั้นที่สองก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ นี่เรามาดูเอาแบบตื้นๆสองช็อตพอสองสองสองเส้นพอ เรามาดูหนึ่งสอง สี่หก นี่งวด step นี้ อยู่งวดที่สองหนึ่งสองสี่หกอยู่ตรงไหนนี่ นั่นได้อยู่ไกลเลยหนึ่งสองสี่หกรับมุกกันอยู่ตรงนี้ นี่มาดูงวดนี้ step ที่สองศูนย์เก้าเจ็ด ไม่ได้อยู่ไกลนะนี่เก้าเจ็ด เห็นไหมแต่ว่าสี่หนึ่งรู้สึกว่าจะหลบเข้ามาข้างในนะ เก้าเจ็ดอยู่แต่สี่หนึ่งลงครับอันนี้มาดูงวดนี้ นี่ เบื้องต้นหวยน่าจะอยู่แถบแถบนี้ละ นี่แถบนี้ตัวเก่ามาสองตัวเห็นไหมเมื่อกี้มันออกศูนย์หกสาม อาจจะรับมุกอยู่ใกล้ๆกันนี้แถบแถบนี้ละนี่ละแถบนี้ละ แต่ถ้ากรณีถ้าเขาไม่ออกฝั่งนี้เขาจะย้ายมาฝั่งนี้เลย ตรงชี้เลยนะ
อืม
ตรงชี้เลย แต่ถ้าศูนย์มาก็น่าจะ <laughs> น่าจะอยู่ อยู่ตรงไหนเนาะศูนย์มาเนาะ ก็น่าจะอยู่ที่ค่อนข้างที่เราชี้แต่เก่านี่แหละคงนี่หวยมันจะอยู่แถบนี้ละ แต่ผมก็ยังบอกตัวเลขไม่ได้ ไหนก็ได้แบบนี้ นะถ้าแปดมาก็ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้เอง ตามตามโผไปเลย
แต่ลุงไม่พูดถึงสามกับแปดเลยนะ
ไม่พูด ก็เราไม่ยังไม่ได้แต้มสีเราเราไม่พูดปล่อยให้ออกถ้าออกก็ออกไป
อืม
เจอเลขดังเขาอีกที่ไม่พูด
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าเอาของเราดีกว่า
อืม
เมื่อถึงแล้วเราก็โอเคเข้าอยู่
ครับ
ถือว่าเข้าอยู่แต่ไม่เต็มที่ วันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปหนักนะ เพิ่งให้ไปตัวเดียวเองอะ
เบาๆดูแนวทางไปก่อนเนาะ
เบาๆดูเขาไปสักงวดสองงวดก่อนค่อยจัดอะ ซึ่งซึ่งเราคาดการณ์ว่าเขาจะหยุดบันไดก็โอเคแล้วมันก็ถูกเป้าเราแล้ว เขาสลับกันนิดหน่อยโอเคไม่ว่ากันแล้วงวดงวดหน้าเราก็เริ่มเจาะบันไดใหม่ ก็จะมันจะมีหวังกว่านะงวดนี้ก็พอๆไปก่อนเดี๋ยวก็ ผมแต่ว่าความรู้สึกผมว่าจับนายอาจารย์แม่ถูกอะ
อ่า
นะ ผมว่านายอาจารย์แม่แม่ยังไงก็ถูก
ยังไงก็มา
แต่มองไม่ออกว่าเป็นคู่ไหนเท่าไหร่ไม่ยังไม่เต็มร้อยอ่ะ
อืม สองตัวก่อนหรือสามตัว
ถ้าสองตัวนะผมจะเล็งไปที่ อืม ให้ตอบจริงๆมันก็รีวายอะเก่ง
อืม
รีวายห้าศูนย์หนึ่งอะ
อ่า
เป็นเซตนี้แต่อาจจะเปลี่ยนออกตัวหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ยังไง
ครับ
แต่ตัวตัวนี้ชอบพูดปากเปล่านะยังไม่เขียนนะ
อืม
รีวายห้าศูนย์หนึ่งนี่ชอบมาก หรือศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่ได้ได้เป็นตัวที่เป้าผมวาง พอเจาะดูแล้วมันมันน่าจะอยู่วังน้ำมนต์นี้หวยไม่ไปไหนหรอก พอดูเลขฐานเขา เลขฐานเขาขึ้นสูง
ครับ
ถ้าเขามาแบบต่ำหน่อยติด ติดมันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งห้า แต่ถ้าออกกลางๆก็ออกห้าหนึ่งแบบนี้ก็ถามว่า มีแนวคิดไหนที่จะ ไปใกล้ตัวเก่าไหมมี เราก็ไปมองที่กรอบแปดหลักแสนยังยังพอฟัดพอเวียงอยู่นะ
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่างวดเมื่อกี้เขาจะทำ ทำให้เรางงนิดๆมันก็ถูกนะแต่ว่า เขาดูดีๆกรอบแปดหลักแสนถูกนะ แต่พอการเดินของเขาเจ็ดสี่เก้าไปออกสามอยู่ตรงนี้แต่ว่าไงกรอบแปดหลักแสนก็พ่วงข้างไงหกสาม วันนี้ถามว่ามาหนึ่งห้าห้าหนึ่งได้ไหมนี่ น่าจะได้นะ เพราะ ดูหลักหน่วยเจ็ดสี่เก้าเนี่ยไล่สั้นๆเอาแบบสั้นๆดีกว่าสามปั๊บตบหนึ่งนะ ถ้าเก้าศูนย์แล้วก็จะเห็นอยู่เลขรถใครบ้าง อย่างนี้น่าจะดังตัวเก่าน่าจะดัง แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าน่าจะเป็นโซคู่นี้มากกว่า <laughs> ผมชอบ
เก่ามานี่
ผมชอบคู่นี้นะแต่หาอะไรเสียบกันนั่นแหละ
อืม
ถ้าเลขสไตล์ตัวเก่ามา
อ๋อ
เอาใส่แปดก็เป็นตรงนี้เป็นเลขรถแอดสัตว์ แต่ของผมก็น่าจะรู้ว่าเลขอะไรนะผมไม่อยากพูด <laughs> ก็ไม่เกี่ยวพันกับรถผมกับรถแอดสัตว์ถ้าตัวเก่ามานะผมว่าน่าจะอยู่ในรถเพราะว่าเมื่อคืนก็ พันยาก็ฝันว่าหลานขับรถนะถอยไปชนประตูรั้วเขาอยู่
อืม
เปรียบเทียบมันถ้าเลขรถผมกับเลขรถแอดชัด
เออเราเคยเขียนตั้งแต่ภาคแรกนะ
เราเขียนไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่แต่วันแรกอะ อันนี้ย้อนอดีตให้ฟังก่อน เพราะว่า
อืม
บางทีดวงเรามันไม่ถูกเป็นพันเป็นอะไรถูกสิบบาทสิบกีบยี่สิบกีบ
เขียนตัวเดียวเลย
เขียนตัวเดียวเขาเขียนให้
เออ แปลกเนาะ
นะชอบไม่ชอบก็ดูเอานะ
อันนั้นเลขทะเบียนนะที่ว่ากันตั้งแต่ต้นนะ
นี่นะผมจะฝันแค่นี้แหละก็ฝันที่คืนแรกฝันอะไรนะ
ใส่ข้อมือ
ฝันมี ข้อมือทองเส้นหนึ่ง
ใช่
เราเอ๊ะมันจะไปออกเรือเลขวันนี้เลขอะไรหนึ่งห้าแปดเนี่ยแล้วก็มานั่งคิด ก็อยู่ในนี้มีเห็นไหมนี่
เออ
หนึ่งห้า